สวัสดีครับ วันพุธที่ 4 มิถุนายน 68 นะครับ ขอบคุณที่เราหยุดมา 2 วันก็ได้เก็บข้อมูลรวบรวมทั้งจาก Bloomberg CNBC ABC CNN เวยปอแล้วก็ในเรื่องของ CCTV CGTN แน่นอนครับ รวบรวมเหล่านี้จะเป็นข้อเปลี่ยนข้อมูลใน กันวันนี้ และในเรื่องของการเมืองที่เกิดขึ้นตลอด 2-3 วันที่ผ่านมา นี่คือวันหยุดยาว เรากลับมาดูเริ่มต้นในวันนี้นั้น ขอบคุณที่ติดตามผมช่วยกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ผมต่อไปด้วยนะครับ แน่นอนครับเรื่องของ Geographic Risk ของ Hamas อิสราเอลก็คงเจรจาตกลงหยุดไป 60 วันจากนี้เป็นต้นไป โดยอเมริกาเป็นผู้เสนอนั้น และในเรื่องของยูเครนกับรัสเซียก็เช่นเดียวกันที่ตุรกีก็ไม่ประสบความสำเร็จ จะต้องมีเจรจากันใหม่ในสิ้นเดือนนี้ โดยให้อเมริกาเข้าร่วมด้วยได้อย่างจริงจังกับยูเครนกับรัสเซีย เรื่องของสงครามที่เกิดขึ้น นี่คือตลอดเกือบ 3 ปีที่ผ่านมาสงครามยูเครนกับรัสเซีย เริ่มปีที่ 4 นั้น ยังไม่มีอะไรคืบหน้านั้นทรัมป์ต้องการ เป็นประวัติศาสตร์และรับรางวัลโนเบล หรือไม่นั้นก็เป็นสิ่งที่เขาต้องการ กลับมาดูเรื่องของ macro นะครับ ชัดเจนแล้วครับ tariff ตั้งแต่หยุดรัฐสงครามนั้นทรัมป์ก็ยังไม่หยุดนะครับ เก็บภาษีเหล็กและอลูมิเนียมเพิ่มขึ้นเป็น double จาก 25 เป็น 50%มีผลในการทางเรียบร้อยแล้วจึงกระทบ macro ใหญ่เลยนะครับ เพราะอย่าลืมว่าเหล็กอลูมิเนียมเพราะทรัมป์ก็หาเสียงมาและต้องการที่ประกาศในเพนซิลเวเนียนั้นแน่นอนละครับ เพื่อรักษาฐานเสียง แล้วก็ภาษีเขาได้ผ่านสภาล่างแล้วจะเข้าสู่สภาบนในเดือนนี้นั้น เพื่อให้ประกาศใช้ทันวันที่ 4 July ก็คือในเดือนหน้านั้นวันชาติอเมริกา สิ่งที่เขาหวังไว้ และการที่เขาเก็บ tariff สงครามการค้านี้ไม่สนใจเจรจา WTO นะครับเขาฉีกทิ้งลบล้างในสมัยเขาตั้งแต่ทรัมป์หนึ่งมาถึงโจไบเดนแล้วมาทรัมป์สองตลอด 12 ปีที่ผ่านมา มีแต่หนี้สาธารณะที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น และปัจจุบันที่เขาสามารถประกาศใช้ได้ในการลดภาษี corporate tax แล้วก็ personal income tax ลงได้ เพราะให้กับประชาชนอเมริกันนั้นจะทำให้หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นทันทีเป็น 36 trillion US dollar จาก 33 คือไม่ต่ำกว่า 3 ถึง 4 trillion US dollar เป็นหนี้สาธารณะเพิ่มมากยิ่งขึ้น จึงให้ทุกคนเราเกตและไม่มีความเชื่อมั่นว่าอะไรจะเกิดขึ้น จะ default เกิดขึ้นในรอบ 10 ปีข้างหน้าหรือไม่ ในการที่จะชดเชยสร้างหารายได้ขึ้นมา เขาถึงได้มาจากปีเตอร์เนวโดนะครับ คิดเรื่อง tariff แล้วก็ reciprocal tariff อีกขั้นหนึ่ง ชัดเจนนะครับ tariff ขั้นพื้นฐาน based on คือ 10%จาก 180 ประเทศทั่วโลกนั้นที่คู่ค้ากับอเมริกา เขาจะสามารถเก็บรายได้ได้ถึง 5-6 แสนเหรียญ US ดอลลาร์ซึ่งเขาได้กล่าวในรัฐสภา House Speaker House ล่างนั้น ถึงได้ผ่านบิลให้เขาอย่างเฉียดฉิว 2.1 ถึง 5 ถึง 14 ชัดเจนครับ เขาจะสร้างรายได้ตลอดทุกๆ ปีได้ 5-6 แสนล้านเหรียญนั้นตลอด 10 ปีก็จะลดหนี้สาธารณะลงได้ นี่คือสร้างความหวังเท่านั้นเอง และคิดหรือครับ tariff นี้สงครามการค้า reciprocal จะสามารถทำให้มีรายได้ จะยิ่งทำให้เศรษฐกิจโลกนั้นปั่นป่วนมากยิ่งขึ้น และการเก็บเหล็กอลูมิเนียมขึ้นเป็น 50%นั้น เพราะเขาเป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่ง และเขาสูญเสียรายได้และทำให้เศรษฐกิจอ่อนแอ นี่คือสิ่งที่เขาคิด ฉะนั้น tariff ต่างๆของทรัมป์จะทำให้ดอลลาร์เสื่อมค่าลงอย่างเร็วมากที่สุดคือ 5%จากนี้เป็นต้นไปจาก 99 5%ก็จะลงไปได้ขนาดไหนล่ะครับ จะลงไปที่ 93 95 96 อย่างเดิมเมื่อ 10 กว่าปีที่ผ่านมาหรือไม่สมัยยุคทรัมป์หนึ่งนะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ถึงได้มี sell off ดอลลาร์ออกมาไม่มีความเชื่อมั่น และ sell bond เฟดออกมานะครับ ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจในเรื่องของ worker การจ้างงานและเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนั้น เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงทำให้มีความเชื่อมั่นกลับมานั้น แต่อย่างไรก็ตามรายได้มันมาจากอะไร มาจากการลดดอกเบี้ยเท่านั้นเอง ลดภาษี ลดทางการค้าให้กับบริษัทใหญ่ แล้วก็ภาคประชาชน ลด tax ลงให้ นี่คือภาพมอนิเตอร์นะครับ คือ cut tax สิ่งที่ทรัมป์ต้องการเขาประสบความสำเร็จแล้ว Beautiful Bill Tax แล้วก็มาดูให้ดีนะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์เฟดออกมาแล้วครับ อย่างเก่งปีนี้ลดได้เต็มที่แค่หนึ่งครั้ง หรือจะสูงสุดคือสองครั้ง และจากนั้นดู tariff อาจจะไม่มีการลดดอกเบี้ยอีกเลยก็ได้ นี่คือภาพมอนิเตอร์สำหรับภาวะเศรษฐกิจอเมริกันนะครับ กลับมาดูให้ดีมันผลกระทบกับทั่วโลกแน่นอนในเรื่องของเทรนด์ดอกเบี้ยนั้น ฉะนั้นไม่แปลกใจเลยครับ จีนถึงต้อง make in China และสร้างกระตุ้นเศรษฐกิจภายในด้วย consumption consumer boost เศรษฐกิจภายในให้กระตุ้นการใช้จ่ายพึ่งพาตนเอง นี่คือสิ่งที่เข้าล็อกนะครับ ที่สกอตต์เบสเซตบอกว่าจีนต้องตรวจสภาพคล่อง และกระตุ้นเศรษฐกิจภายในใช้จ่ายให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งจีนเขาทำเองอยู่แล้ว นี่คือภาพมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็liberalize ของธุรกิจต่างๆ ปล่อยให้ทุกคนเข้าไปถึงได้มีเข้าไปเยอะมากนะครับ ทั้งยุโรป ทั้งอเมริกาเอง และทุกคนเข้าไปลงทุนในประเทศจีนดังนั้นสินเชื่อต่างๆ เรื่องของ financial และเรื่องของ tech stock เทคโนโลยี ไม่ต้องแปลกใจนะครับ อย่างที่เจสซี่หวงบอกแล้วว่า ยิ่งสกัดกั้น curb ของ AI Tech Stock Chip Supply Chain ทั้งหมด จีนยิ่งพัฒนาเร็วมากยิ่งขึ้น ตลอด 2-3 ปีข้างหน้าอาจจะแซงอเมริกาก็ได้ สิ่งที่ NVIDIA เจสซี่หวงได้กล่าว หรือแม้แต่ Elon Musk ระวังวิตกก็เช่นเดียวกัน ตอนนี้แหละครับมันไปไกลแล้วครับ หัวเว่ยพัฒนาที่จะทะลุนาโน 7 ลงมา แต่เสี่ยวมี่ประกาศไปเรียบร้อยแล้วครับ ทะลุเป็นนาโน 3 สร้างแบรนด์ต่างๆ แล้วเติบโตแกร่งมาก แม้แต่รถยนต์นะครับ ไร้คนขับ เสี่ยวมี่ก็นำไปแล้ว และแม้แต่ที่มาลงทุนในประเทศไทยนะครับฉางอันกรุ๊ปพัฒนา EV car ด้วยพวงมาลัยขวานั้นผลิตประเทศไทยส่งออกได้เรียบร้อยแล้วครับเขาตกลงเขาทำไว้ 100,000 คันที่จะส่งและใช้ใจกระตุ้นออกมาแล้วปีอีก 5 ปีข้างหน้าจะลงทุนอีกมากมายมหาศาลเป็นแสนล้าน เพื่อผลิตเป็น 200,000 คัน นี่คือภาพมอนิเตอร์และไทยจะ base on แถบนี้ทั้งหมดภูมิภาคอาเซียน ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับ ทุกคนรวมตัวกันหนึ่ง ต่อสู้กับสงครามการค้าของ โดนัลด์ทรัมป์ที่เจอเหล็กเซอร์ไพรส์มากยิ่งขึ้นแหละครับ double อะไรจะเกิดกระทบแน่นอนญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อินเดีย แล้วก็ยุโรป รวมทั้งประเทศจีนด้วย สิ่งที่จีน จะกระทบนั้นแต่จีนก็ได้ตั้งหลักและผลิตในประเทศให้เติบโตแกร่งมากยิ่งขึ้น และจะเป็น ผู้ผลิตหลักของโลกในการ diversify ออกไป และทำให้เรื่องของ WTO สงครามการค้านั้นกลายเป็นสงครามที่จะเป็นต่างตอบแทนในเรื่องของเจรจา ไม่ใช่มาข่มขู่อย่างที่โดนัลด์ทรัมป์ทำอยู่ กลับมาดูให้ดีนะครับ ตั้งธงเรื่องของ tariff และ reciprocal tariff ในอีก 45 วันกับอีก 55 วันอะไรจะเกิดขึ้น ทุกคนรอคอย 9 ตุลาก็คือเดือนหน้าของจีนนั้นสิงหาวันที่ 10 อะไรจะเกิดขึ้นกับการเจรจาแน่นอนครับ สิ่งที่ถึงได้ข่มขู่ตลอดเวลาว่าจะมีดีลนั้นมันยากมากเลยครับ เพราะทั้งจีน ทั้งเกาหลีใต้ ทั้งอินเดีย ทั้งญี่ปุ่น ทุกคนละครับ ถอยฉากและตั้งสติ โดยเฉพาะญี่ปุ่นนะครับ จะล้มละลายจากเรื่อง เก็บภาษี tariff เป็น 50% สำหรับเหล็กและอลูมิเนียม เพราะเขาผลิตยานยนต์ออกมากที่สุด เจอภาษี 25% ไม่มีวันลดละ ขณะที่ยุโรป EU ก็ประกาศสู้ไม่ถอย ภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด เป็นการตัดสินใจปรับพอร์ตปรับมุมมอง แต่ตลาดหุ้นอเมริกานั้นขึ้นเพราะรายย่อยนะครับ Family เข้ามาอยู่ในสต็อกเขามีความเชื่อมั่น แต่ขณะที่รายใหญ่ วอร์เรน บัฟเฟตเอยเรดาริโอพอร์ตใหญ่ๆ hedging fund ทุกคนระบายหุ้น และถือเงินสดไม่ต่ำกว่าแสนถึง500,000 ล้าน บาทเหรียญนะครับ ในการที่จะรอ subscribe เกิดขึ้น เขาจะเริ่มเข้ามาลงทุน เมื่อเกิด bankruptcy ชัดเจนในอเมริกามีปัญหาแน่นอนตลอดสมัยของโดนัลด์ทรัมป์ทำสองนี่เอง กลับมาดูตั้งสติการลงทุนให้ดีครับ ส่วนการเมืองไทยแน่นอนครับ จะมีการปรับมอนิเตอร์อย่างที่ผมบอกแล้ว งบประมาณผ่านแน่นอนไม่ต้องห่วง จากนี้นะครับ จะปรับครม.หรือจะมีอะไรเกิดขึ้น และในวันที่ 13 ที่ทักษิณจะต้องไปศาลนั้นอะไรจะเกิดขึ้น เท่านั้นเอง มีผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยทำให้มีการขายเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว เพราะเป็นเรื่องของ MSCI Balancing นะครับ ขายออกมาเป็นหมื่นล้าน ปรับพอร์ตเท่านั้นเอง จากนี้ดูให้ดีนะครับ กลุ่ม Banking เมื่อธงของเฟดไม่ลดดอกเบี้ย ลดได้หนึ่งครั้ง เต็มที่นั้น กลับมาดูแถบนี้จะต้องลดดอกเบี้ย โดยเฉพาะจีนเขาจะลดดอกเบี้ยกระตุ้นเศรษฐกิจอัดฉีดเม็ดเงิน เรื่อง property เขาไม่ให้ bubble ภูมิภาคแถบนี้ทั้งหมดรวมทั้งรัฐบาลไทยจะทำอย่างไรกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไร แล้วก็เกาหลีใต้เจลีเจมุงได้เป็นประธานาธิบดีเกาหลีใต้แล้วและมีต้อง ลำเงินงานทันที เพราะในเรื่องของ tariff กับ อเมริกาจะอะไรจะเกิดขึ้น นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดต้องตัดสินใจนะครับ เลือกการลงทุนให้ดีนะครับ นี่คือกับ rebalancing MSCI ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เหลือคงมีทริปอีกของ EU ของอังกฤษอะไรจะเกิดขึ้นเท่านั้นเอง แต่โดยภาพรวมเป็นจังหวะปรับพอร์ต เก็บหุ้นให้ดีนะครับ Banking ยังไงก็เป็นจังหวะ opportunity นะครับ ยังไงก็ต้องปล่อยสินเชื่อได้ท่ามกลางวิกฤต แล้วก็เรื่องของโรงไฟฟ้าที่เข้ามาทดแทนกลุ่ม Energy น้ำมันนั้น เพราะ OPEC บอกยังไม่เพิ่มพลังผลิตเท่านั้นเอง ก็คือจำขึ้นได้ 3-4 เหรียญทันที แต่ Goldman Sachs หรือ JP Morgan คิดแล้วอยู่ว่า OPEC ยังไงต้องเพิ่มกำลังผลิตไม่ต่ำกว่า 4 แสนเหรียญ 4 แสนบาร์เรลนะครับ ในเดือนสิงหาคมที่จะถึง August นี้ต่อไป เพราะอย่าลืมนะครับ ถ้าสวิงกลับมา 65-75 เหรียญทำไม่happy แน่นอน นี่คือภาพมอนิเตอร์ เพราะก็ต้องกดน้ำมันลง เพื่อพยุงเงินเฟ้อไม่ให้มีความขยานขึ้นจากสงครามการค้าที่เขาเริ่มก่อ นี่คือภาพมอนิเตอร์ตัดสินใจ asset ให้ดีนะครับ ในการสวิตช์ ของกลุ่ม Energy เข้าไปสู่ Energy พลังงานบริสุทธิ์ Green Energy ทั้งหมด โรงไฟฟ้าทั้งหมด ฉะนั้นของไทยเราแข็งแกร่งคือเกา GPSC กับ B g แล้วก็ Healthcare แน่นอนครับก็ BH กับ BDMS แล้วก็ชิป supply chain ที่จีนพัฒนาเร็วมากนะครับ ใน AI น่ากลัวสำหรับอเมริกา เสี่ยวมี่ไปนาโน 3 แล้วหัวเว่ยกำลังจะเข้าไปสู่นาโน 2 หรือไม่ นี่คือภาพมอนิเตอร์ แล้ว Apple เขาไม่ย้ายไปผลิตที่อเมริกาแน่นอนเขาประกาศออกมาแล้ว เพราะผลิตและต้นทุนขายเริ่มต้นที่ 3,500 เหรียญนั้นยากมากที่จะแข่งกับจีนกับอินเดียที่เขาตั้งผลิตขายแค่1,200ถึง1,800 เหรียญเท่านั้นเอง เห็นชัดเจนนะครับ เขาถึงอยู่ที่จีนกับอินเดียแน่นอน Apple แล้วก็ขายไปที่อเมริกาจะเจอภาษีเท่าไหร่ ตอนนี้เจอ 25%ที่ทำประกาศไว้แล้ว แล้วจะเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่เป็น 50%เหมือนกันเหล็ก ก็มาดูกัน แต่โดยภาพรวมเงินทุนเคลื่อนย้ายยังอยู่แถบ Emerging Market รวมทั้ง Southeast Asia และประเทศไทยด้วย ตัดสินใจเลือกลงทุนให้ดีครับ เป็น opportunity สุดท้ายของ Q2 นี้ ยังไงซะ Set Index น่าจะจุดทดสอบทะลุ1,200กลับขึ้นไปยืนได้ในสิ้น first half คือสิ้นไตรมาส 2 June นี้ แล้วค่อยมาดูครึ่งปีหลัง ที่เงินทุนจะไหลบ่ามี emerging market มากมาย เพราะเขาจะ sell off พันธบัตร รัฐบาลอเมริกาแล้วก็ดอลลาร์เข้ามาสู่สกุลทองคำเข้ามาสู่บิตคอยน์แล้วเข้ามาสู่ Equity ใน Emerging Market แถบนี้ทั้งหมดเลือกลงทุนและตัดสินใจเอาเองนะครับ สวัสดีครับ